แต่คดีใหญ่ๆเมื่อวานนี้แน่นอนว่าหลายคนก็ตามตั้งแต่เช้า
อืม
จนกระทั่งเย็นทั้งค่ำ
ค่ะ
Forex-3D
ครับ
ค่ะ
ดีเจแมน แล้วก็ใบเตย
อืม
นะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วศาลท่านไม่อนุญาตให้ประกันตัวทั้งสองนะครับเมื่อวานนี้ก็ต้องถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพร้อมกับพวกรวม 6 คนในคดีแชร์ Forex-3D ครับ นายพัฒนพลกุญชรหรือดีเจแมนครับและนางสาวสุธีวันกุญชรหรือใบเตยสองสามีภรรยา เดินทางไปที่สำนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาเมื่อวานนี้ ก็เป็นไปตามนัดหมายนะครับเพื่อเข้าไปฟังคำสั่งคดีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เนี่ยสั่งฟ้อง 3 ข้อหาด้วยกัน ก็จะมี 1 ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน 2. ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และ 3. ข้อหาร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ทั้งหมดนี้ในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ซึ่งก็เป็นข้อหาเดียวกันกับที่ก่อนหน้านี้ก็คือกรณีของคุณพิงกี้สาวิกาชัยเดชและก็คุณแม่ที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับช่วงเช้าเนี่ยอัยการท่านมีความเห็นสั่งฟ้องทั้งสองคนพร้อมกับพวกเนี่ยนะฮะ ทุกข้อหาเลยครับ หลังจากนั้นก็คุมตัวจำเลยไปส่งฟ้องต่อศาลอาญาทันที โดยน้องชายและผู้จัดการของคุณใบเตยเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่ไปที่ศาลแล้วก็ได้มีการยื่นเรื่องนะฮะ เพื่อขอประกันตัวชั่วคราวเป็นเงินสด5 ล้านบาทพร้อมกับยื่นคำร้องขอติดกำไล EM ด้วยครับเพื่อขอประกันตัวชั่วคราวออกมาเช่นเดียวกันกับคุณแม่ของดีเจแมนเมื่อวานนี้ก็ใช้เงินสด 100,000 บาทเพื่อยื่นคำร้องขอติดกำไล EM เช่นเดียวกัน แต่ว่าศาลท่านยกคำร้องครับ โดยศาลท่านให้เหตุผลบอกว่าการกระทำดังกล่าวด้วยนะครับของทั้งคู่เนี่ย การกระทำนั้นเป็นขบวนการ มูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมากส่งผลเสียวงกว้าง พฤติการเป็นเรื่องร้ายแรงและจำเลยถูกฟ้องว่าร่วมกับพวกกระทำความผิดหลายกรรม ไม่อนุญาตให้ประกันตัวเมื่อวานนี้ก็ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำไป ก็ทำให้ดีเจแมนและใบเตยพร้อมกับพวกรวม6คนถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีนะครับซึ่งคุณพ่อของใบเตยก็มายืนรอส่งลูกสาวขณะถูกคุมตัวขึ้นรถเรือนจำออกไป โดยคุณพ่อของคุณใบเตยเนี่ยบอกว่าก็ได้ให้กำลังใจ เป็นกำลังใจให้ลูกอย่างดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกให้สู้ต่อไป ซึ่งทั้งคู่นั้นบอกไม่ได้มีอาการเครียดเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็ยอมรับว่าโดยเฉพาะคุณใบเตยเนี่ยมีความกังวลเรื่องลูกสาว
ครับ
อืม
แล้วก็ฝากฝังคุณพ่อให้ดูแลลูกสาวให้ดี
น้องเวทมนต์อะนะคะ
ค่ะ
อืม
สู้ต่อไปครับผม
คุณพ่อให้กำลังใจน้องยังไงบ้าง
ฮะก็ให้เป็นกำลังใจให้อย่างดีที่สุดครับผม
ฮะน้องเครียดยังไงบ้างไหมฮะ
ไม่เครียดเท่าไหร่ครับ
เขากังวลใจอะไรบ้างฮะวันนี้
โอ้ยนิดหน่อยครับผม
เรื่องอะไรเอ่ย
ขอโทษลูกเรื่องลูกครับเรื่องลูก
เขาฝากฝังว่ายังไงบ้าง
ลูกฝากฝังให้ดูแลลูกเวทมนต์ให้ดีๆครับ
ตรงนี้เราก็เข้าใจนะเพราะว่าทั้งพ่อทั้งแม่
ค่ะ อืม
นะฮะก็เป็นกังวลเรื่องของลูกสาว
ค่ะ
ทีนี้คดีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับคดีนี้เป็นล็อตที่3นะฮะที่ DSI เนี่ยมีคำสั่งฟ้องผู้ที่เกี่ยวข้อง ในล็อตนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมดใน8คนแต่ว่าเมื่อวันที่9เมษายนได้มีการสั่งฟ้องไปแล้ว1คนก็คือนายเดรัลยังสามีของคุณซาร่าคาซิงกินีที่อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพส่วนอีก1คนก็คือนายอดัมโพการีครับสัญชาติฮังการีตอนนี้เนี่ยหลบหนีอยู่ต่างประเทศทำให้เมื่อวานนี้ในล็อตที่3ของ Forex-3D คดีนี้เนี่ยก็เหลือสั่งฟ้องเพียงแค่6คน แล้วก็ใน6คนนี้ก็คือมีดีเจแมนแล้วก็คุณใบเตยรวมอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะ